สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้ครับมีเรื่องสำคัญที่จะนำมาสู่การเล่าเรื่องเข้าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานนี้เองครับในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนสถานการณ์ครั้งนี้นะครับแม้ว่าอยู่จากกาห่างไกลจากประเทศไทยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงแต่แน่นอนครับในเรื่องของเศรษฐกิจได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนและหนึ่งในนั้นนะครับก็คือกลุ่มคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ยูเครน วันนี้ห่วงเวลาผ่านมานะครับกระทรวงต่างประเทศมีบทบาทที่สำคัญที่ได้ได้ดูแลคนไทยมีการอพยพคนไทยกลับบ้านนะครับด้วยความปลอดภัยและหลังจากนี้จุดยืนของกระทรวงต่างประเทศในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรรวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นวันนี้นะครับจะต้องพูดคุยกันกับท่านอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงต่างประเทศครับพี่ธานีแสงรัตน์ครับสวัสดีครับพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ ดรวีรชนครับ
ครับขอบคุณครับพี่หน่อยครับวันนี้มาโอ้โหถูกกระแสเลยแล้วก็มีหลายคำถามที่ผมอยากถามในกระทรวงต่างประเทศกับบทบาทสำคัญสำคัญนะครับในเรื่องของสถานการณ์ขัดแย้งกับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก่อนอื่นเลยอันนี้ก็ฝากมานะพี่หน่อยนะจุดยืน
ครับ
ครับของประเทศไทยต่อสถานการณ์นี้อยู่ตรงไหนครับพี่หน่อย
ขอบคุณครับ ดรวีรชนครับพี่ปูครับ
ครับ
คือก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณนะฮะ ดรวีรชนนะฮะพี่ปูที่กรุณาให้โอกาสกระทรวงการต่างประเทศเสมอๆนะครับให้เราได้นำประเด็นความรู้ความเข้าใจนะครับมาอธิบายต่อพี่น้องประชาชน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับ จุดยืนของประเทศไทยต่อกรณีรัสเซียและยูเครนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่
อืม อืม
กุมภาพันธ์
ครับ
นะครับเป็นเหตุการณ์ของประเทศหนึ่ง บุกอีกประเทศหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ อืมอืม
ประเทศไทยเราได้ออกจุดยืนอย่างชัดเจนในหลายโอกาสนะครับครั้งแรกเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเราออกแถลงการณ์ต่อสถานการณ์ในยูเครนนะครับ
อืม ครับ อืม
เราเรียกร้องว่าให้ แสดงความห่วงกังวลอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับ ติดแล้วก็เราสนับสนุนความพยายามนะครับ
อืม
ในการเจรจากัน
อืม
โดยสันติวิธี
ครับอืม
นะครับโดยเราก็ติดตามสถานการณ์พัฒนาการในยูเครน
ครับ อืม
อย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
คือหลังหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เหตุการณ์ก็พัฒนาไปนะครับ จุดยืนของเราเนี่ยตั้งอยู่บนในภาพใหญ่เลยเนี่ยตั้งอยู่บน กฎบัตรสหประชาชาตินะครับ
อ๋อครับอืม
หลักการของการเคารพ
อืม
ต่อบูรณภาพแห่งดินแดน
ครับอืม
นะครับต่ออธิปไตย
อืม
ของทุกประเทศนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ชัดเจนนะครับเป็นเหตุการณ์ของรัสเซียใช้รัสเซียเรียกว่าเป็นปฏิบัติการ
ครับ ทางทหารอ่าใช่ครับ
ทางทหารพิเศษนะฮะต่อต่อยูเครนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในกรอบสหประชาชาติครับพี่ปู ถ้อยแถลงและการลงคะแนนเสียงของไทยในเวทีสหประชาชาติในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะครับเมื่อวันที่สองมีนาคม
อืม อืม
เราสนับสนุนข้อมตินะครับที่เรียกร้องให้
อืม
รัสเซียยุติการใช้กำลัง
ครับอืมอืมอืม
และก็ถอนกำลังออกจากยูเครน นะครับเรียกร้องให้ มีการ ดูแลเรื่องของการมนุษยธรรม
ครับอืม
นะครับ เรื่องของการยุติการใช้กำลัง
อืม
ถอนกำลังออกจากยูเครนทันที
ครับอืม
นะครับตามหลักสนับสนุนหลักการของสันติวิธี
อ่า
นะครับแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศเราเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดประเทศนะครับที่สนับสนุนร่างข้อมตินี้ครับ
อืม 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพกว้างๆหลักๆสำคัญก็คือเอาละเราสนับสนุนในการที่จะเจรจาในแนวสันติวิธี
ครับ
การถอนกำลังออกโดยทันที
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ประเทศไทยยังคงอยู่ก็คือการที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของผู้แทนนะครับของประเทศไทยเมื่อต้นเดือนมีนาคมเอกอัครราชทูตนะครับซึ่งเป็นผู้แทนถาวรประจำสหประชาชาติเนี่ยได้มีการแถลงต่อที่ประชุมสหประชาชาตินะครับณนครนิวยอร์กเรียกร้องทางออกด้วยสันติวิธี
ครับ
หลายคนก็สงสัยว่าพี่หน่อยครับและกระบวนการนี้ต่อไปมันจะเดินหน้ายังไง
ครับในเวทีสหประชาชาติเนี่ยนะครับจะมีการประชุมที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
การประชุมที่สำคัญที่สุดการประชุมหนึ่งคือในเวทีสมัชชาสหประชาชาติ
ครับ
เป็นเวทีที่ท่านทูตสุริยาจินดาวงศ์
อืม
เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติได้
อืม
กล่าวถ้อยแถลงนะครับต่อที่ประชุม
ครับ อืม
นะครับแสดงความห่วงกังวลอย่างยิ่งของประเทศไทยนะครับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น
อืม
หลังจากที่เราประเทศไทยเราทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยได้ออกท่าทีไปแล้ว
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย มีการใช้กำลังทหารในยูเครนนะครับจนทำให้เกิดการสูญเสีย
อืม อืม
ของของชีวิตทหารของของพลเรือนผู้บริสุทธิ์นะครับความเสียหายต่อทรัพย์สิน
ครับ อืม
นะครับในยูเครนเป็นอย่างมากนะครับนอกจากนี้ยังเกิดสถานการณ์ด้านด้านมนุษยธรรม
ครับ
เกิดผู้ลี้ภัยหลั่งไหลนะครับออกจากยูเครน
อืม ครับ
วันนี้น่าจะเกินสามล้านคนนะครับพี่ปูครับ
ครับอืมอืม
เรื่องการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนี่ก็ถือเป็นประเด็นเร่งด่วน
อืมอืม
นะครับที่ประเทศไทยเรา พร้อมให้ความร่วมมืออย่างสุดความสามารถนะครับ
อืมอืมอืม
เราก็ มีการให้ความช่วยเหลือครับต่อต่อต่อยูเครนนะครับเป็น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 จำนวนเงินสองล้านบาทนะครับที่
อ๋อครับ
ที่เตรียมไว้สำหรับให้ทางสถานทูตที่วอร์ซอเนี่ย
อืมอืม
ได้จัดซื้อ
อืม
สิ่งของทางด้านมนุษยธรรม
อืม
นะครับเป็นที่สิ่งของอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำรงชีพของประชาชน
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็เตรียมไว้แล้ว
อืม
น่าจะ น่าจะเตรียมที่จะส่งมอบให้ทางกาชาดของยูเครน
อืม ครับ ครับ
ในเร็วๆนี้นะครับ
ครับโอ้โหครับคุณผู้ชมครับนี่คือท่าทีของประเทศไทยซึ่งอยู่บนสถานการณ์ยากลำบากเหมือนกันนะครับในการที่จะแสดงจุดยืนของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องเป็นที่ยอมรับนะครับในระดับสากลและเรียกว่าระดับนานาชาติและสิ่งที่เรายึดแนวทางนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นไปตามหลักสากลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมุมในเรื่องของการที่ต้องการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างที่พี่หน่อยนะครับท่านโฆษกกระทรวงต่างประเทศบอกนะครับเราได้เตรียมความพร้อมแล้วกับเงินจำนวนสองล้านบาทที่จะช่วยเหลือยูเครนทันทีนะครับผ่านสถานทูตนะครับ ทีนี้ในเรื่องสำคัญในตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆเลย สิ่งที่กระทรวงต่างประเทศทำหลายคนก็ชื่นชมนะครับพี่หน่อยครับในเรื่องของความรวดเร็วในการติดต่อประสานในการช่วยเหลือคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ยูเครน แล้วก็นำกลับมาบ้านที่ประเทศไทยด้วยความปลอดภัย แผนการเหล่านี้ได้ถูกเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับ
ผมเรียนดรวีรชนนะครับคือว่าในทุกประเทศนะครับที่สถานทูตสถานกงสุลเราออกไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยนะครับเราจะมีแผนที่เราเรียกว่าแผนอพยพคนไทย
ครับ อืม ครับ
นะครับที่ที่จำเป็นในกรณีที่เกิดเหตุการณ์
อืม อืม
สงครามเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ
อืม ครับ
ในในทุกประเทศเราจะมีอยู่นะครับ
อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ
อืม
นะครับนอกจากประเทศที่เกิดเหตุภัยพิบัติบ่อยๆนะครับ
ครับ
ในกรณียูเครนก็เช่นเดียวกันนะครับยูเครนเป็นประเทศที่อยู่ในความดูแลมันเขตอาณา
อืม
ของสถานเอกอัครราชทูตของไทยที่ที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์
ครับ ก็คือหมายความว่าที่ประเทศยูเครนโดยตรงเนี่ยไม่มีสถานเอกอัครราชทูตเราอยู่
ไม่มีครับ
อ่า แต่ได้รับการดูแลจากประเทศโปแลนด์ซึ่งมีที่ตั้งของสถานเอกอัครราชทูตเราอยู่อ๋อครับอืม
ครับ คือสถานทูตของเราในโปแลนด์เนี่ยดูแล
อืม อ่า
ผลประโยชน์และก็คนไทยของเรา
ครับอืมอืม
นะครับในในในประเทศยูเครน
อืมอืม อืม
นะครับ ก็มีแผนปฏิบัติมีแผนอพยพอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ต้องจริงๆต้องขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่รวมทั้งกองทัพอากาศนะครับรวมทั้ง
อืม อืม
ทางกระทรวงแรงงานนะครับทางกระทรวงพัฒนาความมั่นคงและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ครับ ครับ
ทุกหน่วยงานครับที่เราช่วยเราสนับสนุนกระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะกรมการกงสุล
อืม ครับ อืม
สถานทูตที่วอร์ซอนะครับ
ครับ
ก็เมื่อเกิดเหตุการณ์ปั๊บเนี่ย ท่านทูตเชษฐพันธ์มากสัมพันธ์เนี่ยนะครับตอนนั้นเป็นทูตอยู่ที่ไทยประจำโปแลนด์ดูแลยูเครน
ครับ อืมอืม
ก็นำแผนออกมา
อืม
ใช้ทันทีนะครับโดยการประสานงานกับกรมการกงสุล
อ๋อ ครับอืม
กับกระทรวงการต่างประเทศทางกรมยุโรปนะครับ
อืม อืม อืม
คือเป็นแผนที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
อืม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีเริ่มพอท่านทูตเนี่ยนะครับสถานทูตเราเนี่ยก็รักษาการติดต่อนะครับ สื่อสารกับคนไทยทั้งหมดในยูเครน
อืม คืออย่างแรกเนี่ยต้องดำรงการสื่อสารให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
กับคนไทยที่อยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ที่ยูเครนเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่
ครับ ครับ
สองร้อย กว่าชีวิตเนี่ยเขาไปทำงานหรือมีครอบครัวอยู่ครับ
ส่วนใหญ่ไปทำงานอยู่ในร้านสปาร้านนวด
อืมอืม
นะครับ ส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรี
ครับ
นะครับแล้วก็บางส่วนอยู่ยี่สิบกว่าคนเท่านั้นมีครอบครัว
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
นะครับอยู่อยู่อยู่ที่ยูเครน
อืม อืมอืม
นะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสถานทูตเราเนี่ยก็รักษาการติดต่อ
อืม
นะครับโดยไลน์กลุ่มเนี่ยแหละครับ
ครับโอ้ครับ
นะครับโดยโดยไลน์กลุ่มได้คุยกันคุยกันตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อืม
นะครับมีฮอตไลน์ที่มีเวลามีปัญหาก็สามารถติดต่อได้
ครับอืมอืม อืม อืม
นะครับมี Facebook นะครับมีการติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยังมี
ครับ อืม
Telegram ที่เป็น แอปพลิเคชันของยูเครนเขา ใช้ในการติดต่อนายจ้างชาวยูเครน
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ก็มีการรักษาอยู่ตลอดเวลาสถานทูตสถานกงสุลเราที่อื่นก็มี
อืม ครับอืม
นะครับเราจะมีหลายกลุ่มมีการติดต่อแบบนี้นะครับ
อืมอืม
พอเริ่มมีเหตุการณ์เนี่ยท่านทูตก็เตรียมไว้แล้ว
ครับอืม
นะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มกำหนดเส้นทางนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่จะอยู่ที่
อา
กรุงเคียฟนะครับอยู่ที่เมืองโอเดสซานะครับแล้วก็อยู่อีกกระจัดกระจายอยู่อีกหลายๆเมือง
อืม อืม อืมอืม
ทั่วยูเครนนะครับก็เริ่มวางเส้นทางว่า
ครับครับ อืม
จะอพยพมาอย่างไร
แต่ความยากลำบากของการอพยพครั้งนี้ก็คือการที่จะนำเครื่องไปรับเนี่ยมันไม่สามารถลงที่ยูเครนได้ถูกไหมครับพี่หน่อยครับ
นะครับ ครับ
เราต้องอพยพจากยูเครนออกมาที่โปแลนด์ซึ่งเป็นสนามบินที่สามารถนำเครื่องบินรับผู้โดยสารคนไทยกลับมาบ้านได้ไอ้ตรงนี้มันยากขนาดไหนครับพี่หน่อยครับ
ครับ ใช่ครับ คือในตอนแรก ทางทางเลือกแรกเลยคือเราจะใช้จะขอทางเครื่องบินทางกองทัพอากาศ
อืม อืมอืม
นะครับหรือทางการบินไทย
ครับ
นะครับในการบินเข้าไปรับคนไทย
อืม
ที่ประเทศยูเครนนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองสำคัญสำคัญนะครับและรวมตัวคนไทยมา
ครับ อืม
แล้วก็จัดเป็นเที่ยวบินเช่าเหมาลำ
อืมอืม
นะครับออกจากยูเครน
อืม
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เพียงไม่กี่วันก็เกิดการทางการยูเครนก็ปิดน่านฟ้า
ครับ อ๋อมีการปิดน่านฟ้าอาครับอืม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 
นะครับเกิดการการการประกาศปิดน่านฟ้านะครับ ท่านทูตก็ประกาศตั้งแผน
อืม
ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือคนไทยในยูเครน
ตั้งเป็นศูนย์เลยอาโอเคครับ
ครับที่ที่ที่เมืองที่เมืองลวิฟ
ครับอืม
นะครับซึ่งเมืองลวิฟเนี่ยอยู่เจ็ดสิบกิโลเมตรจากชายแดน
อืมอืม
ยูเครนโปแลนด์
ครับ
นะครับแล้วก็ประกาศนะครับ
อืม
ขอให้พี่น้องคนไทยในยูเครนทั้งหมดเนี่ย
อืมอืม
ที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ให้เดินทางมาที่เมืองลวิฟ
อ่ารวมตัวกันก่อนนะฮะที่เมืองลวิฟอ่า
นะครับ ครับครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ขึ้นรถนะครับซึ่งเป็นรถโค้ชขนาดใหญ่เข้ามาที่โปแลนด์ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
โอ้โฮ
จริงๆแล้วมีสองเส้นทางครับเมื่อ
อืมอืม
เริ่มเริ่มทำไปได้เนี่ยก็พบว่ามีเส้นทางสัญจรในยูเครนตอนนั้นก็คนออกมาเยอะมาก
อืม อืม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 
นะครับท่านทูตสถานสถานทูตของเราในยุโรปจะคนจะน้อย
อืมอืมอืม
มีกันสี่ห้าคนอย่างมาก
ครับอืมอืม
นะครับมีท่านทูตแล้วก็มีทีมงานอีก
อืม
สามสี่ คนเท่านั้น
อืมอืม
ทีมงานท่านทูตส่วนใหญ่ก็เข้าไปอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยนะครับท่านทูตก็บัญชาการจากจากวอซอ
อืม อ่าถ้าดูจากภาพนะครับพี่หน่อยครับ
ครับ
ต้องบอกว่าโอ้โฮทีมงานเนี่ยทำงานแข่งกับเวลากันจริงๆแล้วก็วางแผนอย่างรอบคอบและรัดกุมและสิ่งที่สำคัญคือท่านนายกเนี่ยสั่งการโดยด่วนเลยนะฮะ
ครับ
ที่แสดงความห่วงใยคนไทยที่ยูเครน
ครับ
ต้องดูแลอย่างดีแล้วหลังจากที่เขาเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยเนี่ยคำพูดหรือเสียงบทสัมภาษณ์เนี่ย
ครับ
แนวทางที่ตอบเนี่ยเหมือนเหมือนกันเลยกินดีอยู่ดีครับพี่หน่อยครับ
ครับก็อยู่ที่ยูเครนก็มีมีสัมมาชีพนะครับมีการทำงานที่ที่ดี
อา อา ครับอืมๆ
นะครับ พี่น้องคนไทยอยู่ที่นั่นอย่างอย่างอย่างปลอดภัยช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์นะครับ
อืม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 
ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พอเกิดเหตุการณ์ในท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านดอนปรมัตถ์วินัย
อืม อืม
ก็ได้สั่งการนะครับสั่งให้เราเตรียมการ
อืม อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเส้นทาง จากกรุงเคียฟนะครับจากเมืองโอเดสซามารวมมาที่ลวีฟเนี่ย
อืม
เป็นเป็นเส้นทางหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากเมืองโอเดสซาถ้าพี่ปูดูในแผนที่เนี่ย
อืมอืม ครับ
สามารถเดินทางออกทางทางใต้นะครับเลียบเลียบเลียบชายฝั่งทะเลดำนะครับ
อ่าเดี๋ยวอีกทางหนึ่ง อื มๆๆๆ
ออกออกไปทางโรมาเนีย
ครับอืมๆ
นะครับก็ก็เป็นเส้นทางที่ออกไปทาง เรามีสถานทูตที่โรมาเนียสถานทูตณกรุงบูคาเรสต์
อ๋อครับอืมอืม
นะครับก็มารับนะครับเป็นการประสานงานของสถานทูตที่วอร์ซอ
อืม อืม ครับ
ร่วมกับสถานทูตที่บูคาเรสต์
อืมอืม
นะครับ รับช่วงต่อนะครับไปรวมตัวกันที่บูคาเรสต์แล้วก็จัด
อืม
ทยอยส่ง
อืม
ขึ้นขึ้นเครื่องครับ
อืมอืม
เป็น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 กลุ่มเป็นกลุ่ม
ครับอืมอ่า
นะครับ ครับ
คุณผู้ชมครับ ภาพที่ผมมองเห็นไม่ทราบว่าคุณผู้ชมเห็นเยอะเหมือนผมหรือไม่ การลงทะเบียนแจ้งตัวตนที่อยู่ในต่างประเทศ การให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กับสถานทูตเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ คือการรักษาการติดต่อสื่อสารเนี่ยเวลาที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยมันจะช่วยได้มากทีเดียว และเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมีเรื่องหนึ่งนะ การช่วยเหลือไม่จำเป็นเฉพาะเรื่องของคนไทยอย่างเดียว แต่มีมิตรประเทศในอาเซียนเนี่ยครับได้รับการช่วยเหลือจากการทำงานของกระทรวงต่างประเทศครั้งนี้ด้วยนะฮะอย่างเช่นฟิลิปปินส์นะที่ผมทราบนะ
ใช่ครับ
แล้วก็สิงคโปร์ถูกต้องไหมครับพี่หน่อยครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับเขาเขาฝากยังไงฮะ
คือในระหว่างที่เราขนย้ายคนไทยนะครับจากเมืองลวิฟนะครับแล้วก็ยังกำลังจะเข้ามาที่วอร์ซอเนี่ยครับ
อืม
ท่านทูตสิงคโปร์นะครับก็ประสานงานเข้ามา
อืม อืม
ท่านทูตฟิลิปปินส์
ครับ
ก็ประสานงานเข้ามานะครับปรากฏว่าชาวฟิลิปปินส์เนี่ยสิบแปดคนนะครับ
อืม
ก็ ท่านทูตก็ท่านทูต เชษฐพันธ์เนี่ยนะครับก็ได้ประสานงานให้สามารถใช้รถโดยสารที่เราจัดไว้รถบัส
ครับ อืม คือมากับกลุ่มคนไทยด้วยกันเนี่ยนะอืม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 
มาคนคนไทยด้วยกันนะครับ เราถือว่าเป็น
อืม
Common ASEAN
<laughs> อ่า
Consular Service นะครับการบริการกงสุล
ครับอ่าอ่า อืมอืม
ร่วมกันของอาเซียนโดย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 เหตุการณ์เฉพาะหน้า
อืมอืม อืม
นะครับ
อืม
ทางทางสิงคโปร์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เราก็ประสานออกมาทางถ้าผมเข้าใจไม่ผิดไปทางบูคาเรสต์
ครับอืม ครับ
นะครับก็มีก็มีจำนวนพอสมควรนะครับสองคนนะครับ
อืม อืมอืมครับครับอืมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความสัมพันธ์อันดี
นะครับ ครับ
ระหว่างการทำงานกระทรวงต่างประเทศ
ครับ
ในมิตรประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน
ใช่ครับ
ที่เราร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
โอ้โหภาพมานี่น่ารักจริงๆนะฮะครับอ่าคุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะฮะวันนี้เนี่ยครับเราเลือกที่ส่งผ่านได้เงินในการช่วยเหลือหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกฎเกณฑ์ในการที่เรามอบความช่วยเหลือเนี่ย
ครับ ครับ
เขามีกฎเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไรมากน้อยต่างกันขนาดไหนครับ พี่หน่อยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับจริงๆแล้วเราก็กระทรวงการต่างประเทศโดยกรมยุโรปนะครับเป็นกรมยุโรปเนี่ยมีหน้าที่ดูแลความสัมพันธ์ทวิภาคี
ครับ อืม อืม
ไทยกับประเทศในยุโรปนะครับในกรณีนี้คือยูเครน
ครับ อืม
แล้วก็มีโปแลนด์มีประเทศที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็เสนอ ให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านดอนปรมัตถ์วินัยนะครับแล้วก็ทีมงานของกระทรวงเราพ
ครับ อืม
ิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืมอืม
ถึงการให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม
อืมอืม
นะครับโดยโดยเร่งด่วนนะครับในกรณีก็สองล้านบาท
อืมอืม อืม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 ในเบื้องต้นอืมครับอืม
ก่อนนะครับ โดยในเบื้องต้นนะครับโดยตอนนี้ก็ได้มอบหมายให้ทางสถานทูตที่วอซอนะครับไปดูแล
ครับ
เรื่องของสิ่งของปัจจัยทางด้านมนุษยธรรม
อืม
ที่ฝ่ายที่ฝ่ายยูเครน
อืม
เขามีความจำเป็นเร่งด่วน
ครับอืมอืม
ก่อนนะครับคือสถานทูตของเราในทุกเมืองหลวงเนี่ยนะครับก็จะประสานงาน
ครับ
กับประเทศที่เกี่ยวข้องสถานทูตของประเทศที่เกี่ยวข้องจะจะเป็นคล้ายๆกับติดต่อกันอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับทางทางในกรณีนี้ก็เป็นกาชาด
อืมอืม ครับ อืม เออ ครับอืม อืม
ของของยูเครน
ครับ
นะครับที่เราประสานงานผ่านสถานทูตยูเครนที่โปแลนด์
อืม
นะครับ
มานะครับ
นะครับ
เพราะว่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยเมื่อเกิดภัยพิบัติ
ครับ
อ่า แต่นี่คือสถานการณ์ความขัดแย้งเรื่องของการสู้รบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เงินจำนวนนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เราปกติแล้วบางทีเราก็ส่งของเข้าของไปช่วยเหลือนะครับแต่นี่คือสิ่งที่คณะทำงานได้ตัดสินใจแล้วว่านี่คือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับอืม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับในหลายกรณีเราก็ส่งของนะครับส่งอาหารไปจากประเทศไทยแต่กรณีนี้เนี่ยเราดูแล้วว่ามีความเร่งด่วน
อืม อืมอืม ครับ ครับ
เราสามารถจัดซื้อในพื้นที่ได้จะจะจะรวดเร็วกว่า
อืม อ่าครับ
นะครับสองสิ่งของที่เราบริจาคหรือเรามอบนะครับเป็นของบรรเทาทุกข์เช่นอาหารแห้ง
อืม อืม
ผ้าห่มถุงนอน
ครับ
สิ่งสิ่งของเหล่านี้นะครับของจำเป็นสำหรับเด็กนะครับผลิตภัณฑ์ด้านสุขอนามัย
อืม อืม ครับ
ชุดปฐมพยาบาล
อืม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 
อย่างนี้นะครับซึ่งสถานทูตที่วอร์ซอก็เตรียมไว้เรียบร้อย
ครับอืม
นะครับท่านท่านทูตก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้ทางฝ่ายกาชาด
อืม ครับ
สากลของของยูเครนครับ
โอ้โห นะครับ อ้าว เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นท่าทีบทบาทของประเทศไทยนะครับ ในสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะครับ สิ่งที่ผมเกริ่นเมื่อกี้นี้ก็คือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับ เป็นหลักสากลนะครับ ที่เรานั้นอยู่เป็นเรียกว่าประเทศที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ที่ต้องพึ่งพาพึ่งพิงซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็วางตัวในเรื่องของความเป็นกลาง ในเรื่องของการที่แสดงจุดยืน ส่วนหนึ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
โอ้โห รัสเซียนี่ลุกจะเดินหนักนะนะครับ
ครับ
พี่หน่อยครับนะ
ครับครับ
มันมีผลอะไรกับประเทศไทยยังไงไหมครับพี่ครับ
ครับก่อนอื่นผมผมเรียนก่อนนะครับว่ารัสเซียเขาคราวนี้เนี่ย ได้ถูก มาตรการคว่ำบาตร ทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ลึกซึ้ง
อืม
นะครับเริ่มจากด้านการทูตก่อนนะครับ
อืม
รัสเซียถูกโดดเดี่ยวนะครับด้วย การมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับรัสเซียเองเนี่ยในในเวทีการประชุม
ครับ อืมอืม
ต่างๆนะครับรวมทั้งใน ในทั้งทั้งทั้งทวิภาคีและภูภาคี
อืม
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับมาตรการคว่ำบาตรของของที่รัสเซียถูกถูกได้รับอยู่ตอนนี้เนี่ยรวมไปถึงการมาตรการคว่ำบาตรเป็นรายบุคคลนะครับ
โอ
ทั้งประธานาธิบดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
้ ครับ อืม
กระทรวงกลาโหม
อืม
สมาชิกรัฐสภานะครับ
อืม
รวมแล้วกว่าถูกสหภาพยุโรปขึ้นบัญชีแล้วกว่าเก้าร้อยคน
โอ้โห
นะครับ
ครับอืม
แล้วก็ห้าสิบองค์กร
อืมอืมอันนี้คือเจาะจงเฉพาะเป็นบุคคลเลย
ในรัสเซีย นะครับ
เป็นผู้นำระดับสูงเลย
ใช่ครับ
คนที่มีส่วนสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการนะครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของรัสเซียเนี่ย ขึ้นแบ็คลิสต์ไปเลย
ใช่ครับ
อืม อืม อืม
ใช่ครับ
อืม
นอกจากนั้นยังมีมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
นะครับอย่างเช่นหลายรูปแบบนะครับการห้ามการส่งออกพันธบัตรนะครับและการและเงินสกุลยูโรไปยังรัสเซีย
อืม อืมอืม อ่า
นะครับการจำกัดการเข้าถึงตลาดทุน
ครับ
ของสหภาพยุโรปของของรัสเซียนะครับ
ครับ
การไม่ให้เงินกู้
อืม
และเงินสนับสนุนโครงการแก่รัสเซียนะครับรวมถึงเงินสกุลดิจิทัลนะครับการยกเลิกการทำธุรกรรมกับธนาคารกลางของรัสเซียและเบลารุสด้วยนะครับเพราะเบลารุสก็ถูกมองว่าสนับสนุนรัสเซีย
อืม อืม ครับ อืม อืม อืมอืม <laughs>
นะครับการปิดกั้นเงินทุนของรัสเซียในสหรัฐการระงับการส่งออกสินค้านำเข้าสินค้าจำนวนมาก
ครับ อืม
รวมไปถึงน้ำมันพลังงาน
อืม
เพชรเทคโนโลยี
อืม
ว่ากันว่าการคว่ำบาตรของรัสเซียที่รัสเซียถูกได้รับอยู่ตอนนี้นะครับก็มีความกว้างขวาง
อ่าขยายเป็นวงกว้างเลยนะฮะ
และก็ลึกซึ้งมาก เป็นวงกว้างทั้งด้านการเงินทั้งด้านตัวสินค้าบริการ
ใช่ครับอืม อืม
ต่างๆนะครับ
ตรงนี้เองเนี่ยครับพี่หน่อย
ครับ
หลายคนอาจจะได้ยินข่าว มันส่งผลกระทบถึงคนรัสเซียเอง
ครับ
ที่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งได้รับผลกระทบจากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อเรื่องของการเงิน อันนี้เราดูแลยังไงครับพี่พี่หน่อยครับ
ใช่ครับ ผมผมเรียนว่าการคว่ำบาตร ในช่วงกรณีของยูเครนเนี่ยเป็นการคว่ำบาตรของ ในโลกยุคใหม่นะครับเราเราก็ไม่เคยเห็นการคว่ำบาตรที่มีความกว้างขวางลึกซึ้งขนาดนี้มาก่อน
อืม อืม ครับ
นะครับโดยเฉพาะความคว่ำบาตรทางด้านการเงิน
อืม
นะครับทำให้ระบบ สวิฟต์ นะครับไม่ไม่ให้บริการ
อืม ครับ
กับกับรัสเซียนะครับการโอนเงินนะครับก็ส่งผลกระทบ
ครับ ครับ อืม
นะครับต่อ คนรัสเซียหรือคนที่จะใช้ระบบ สวิฟต์ ที่เกี่ยวข้องกับรัสเซีย
อืม
ค่อนข้างค่อนข้างมาก
อืม อืมอืม
นะครับ
อืมอืม
ตอนตอนนี้ก็ เรื่องนี้ก็ก็มีนักท่องเที่ยวของรัสเซียของยูเครนนะครับ
อืม
ที่ที่ได้รับผลกระทบเข้าใจว่าไม่เฉพาะเมืองไทย
ครับ อืมอืม
น่าจะน่าจะอยู่ในในหลายๆประเทศครับ
อืม อืมนะครับ
นะครับ
และหลายส่วนนะครับที่พี่หน่อยพูดถึงผลกระทบด้านเศรษฐกิจ มันส่งผลต่อคนไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างแรกหลักๆก็คือราคาเรื่องของพลังงาน เรื่องของเชื้อเพลิง อย่างที่สองคือต้นทุนวัตถุดิบที่จะใช้ในเรื่องของการเกษตร โดยเฉพาะปุ๋ยครับไม่น่าเชื่อครับที่มีการนำเข้าจากรัสเซียจำนวนมาก วันนี้เนี่ยครับได้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรที่จะเตรียมปลูกผลผลิตกับฤดูใหม่นี้
ครับ
ท่านนายกมีความห่วงใยเรื่องนี้ยังไงครับ มีการสั่งอะไรกับกระทรวงต่างประเทศไหมครับ
ครับเอ่อเรื่องในในภาพรวมเนี่ยจริงๆแล้วตัวเลขการค้าการลงทุนไทยกับรัสเซีย
ครับ
แล้วก็ยูเครนด้วยนะครับก็จริงๆแล้วเป็นอัตราส่วนที่ไม่ได้สูงมาก
อืม อืม
นะครับสำหรับประเทศไทยเพราะฉะนั้นการผลกระทบโดยตรงนะครับต่อต่อการค้าการส่งออกของไทยรวมถึงการลงทุน
ครับ
จากรัสเซียมาในประเทศไทยเนี่ยก็ก็ไม่ได้สูงมากเพราะตัวเลขตัวเลขเขายังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับส่งผลกระทบต่อ
อืม ครับอืม
พลังงานนะครับส่งผลกระทบต่อ
อืม
สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ commodities ต่างๆเพราะว่าทั้งยูเซทั้งยูเครนและรัสเซียเป็นประเทศที่เพาะปลูก
ครับ อืมอืม อืม อืม อา
ข้าวสาลี
ครับอืม
นะครับและข้าวโพด
อา
จำนวนมากส่งออกอาหารสัตว์
อืมอืม
จำนวนมากอันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อ ห่วงโซ่อุปทาน
ครับ
นะครับรวมทั้งชิ้นส่วน
อืม
ยานยนต์ชิ้นส่วนเครื่องเครื่องเครื่องจักรกลกลไกต่างๆ
ครับ
ก็ได้รับกระทบเช่นเดียวกันเพราะทุกอย่างเดี๋ยวนี้เราเชื่อมโยงกัน
อืม
มากอย่างที่เรากว่าที่เราคิดมาก่อน
ครับ
นะครับ
เมื่อเป็นแบบนี้แล้วมันจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ และคนไทยจะเตรียมรับมือยังไง ในมุมของกระทรวงต่างประเทศประมาณสถานการณ์ว่าไงครับ
ตอนนี้ที่เราได้รับผลกระทบมากๆน่าจะเป็นเรื่องของราคาพลังงานเป็นการผลกระทบโดยอ้อมนะครับ
ครับ อืม
จริงๆแล้วตัวเลขพลังตัวเลขของ น้ำมันน้ำมันดิบจากดูไบเนี่ยนะครับถ้าผมเห็นตัวเลขเขาขยับขึ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งมกราเนี่ยนะครับถ้ามองตั้งแต่หนึ่งมกราปีนี้เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ อ้อ
โดยโดยลักษณะของอุปสงค์อุปทานของตลาดเขาอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่มาพุ่งสูงขึ้นเนี่ย
อืม
ก็จากเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครน
อืม ก็เลยพุ่งปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับ
นี่แหละครับ ก็จะพุ่งขึ้นมาสูง
คือขึ้นทุกวันไม่ลงเลยนะฮะอืมอืม
พุ่งขึ้นมาสูงครับ
อืม
ยิ่งพุ่งขึ้นสูงมากเท่าไหร่นะครับก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
อืม อืม อืม
ด้วยราคาของน้ำมันดิบที่เราต้องนำเข้า
ครับ
นะครับด้วย การที่จะเพิ่มต้นทุนนะครับของของการผลิตที่ที่ที่เราต้องที่เราต้องใช้
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็จะผลกระทบในทางอ้อม
ครับ
นะครับ
คาดว่าจะไม่น่าจะวันสองวันนี้แน่ๆนะพี่หน่อยนะ
คงไม่ใช่วันสองวันนี้นะครับในถึงสถานการณ์
<laughs> เออ ครับ อ่า
รัสเซียยูเครนนะครับครับ
นะครับอืมอืม น่าจะมีความ อ่า ยืดเยื้อและใช้เวลานานพอสมควรนะครับโอเค
ครับเพราะนี่ก็จะสองเดือนเกินเกินเดือนกว่าแล้วนะฮะเกินเดือนกว่าแล้วฮะครับครับ
ใช่ใช่เผลอแป๊บเดียวนะครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้นะฮะ นี่คือสิ่งที่คุยกันกับอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงต่างประเทศ ถึงบทบาทนะครับที่สำคัญของกระทรวงการต่างประเทศในกรณียูเครนครับ อยากให้พี่หน่อยฝากนะครับความมั่นใจกับหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศกับพี่น้องคนไทยหน่อยครับ เชิญฮะ
เรามีหน้าที่ สองส่วนนะครับ ส่วนแรกเลยเนี่ยคือการ ทำรงรักษาไว้ถึงจุดยืนของท่าทีไทยนะครับว่าในเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยนะครับเราต้องเคารพหลักการนะครับของบูรณภาพแห่งดินแดนอธิปไตยของประเทศท่าทีของไทยนั้นเรา เป็นมิตรกับทุกประเทศนะครับแล้วเราก็ เรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับ ลดความรุนแรงนะครับลดการใช้กำลังแล้วก็หันไปเจรจากันด้วยสันติวิธีนะครับนอกจากนั้นเรายังมีหน้าที่ในการดูแลคนไทยที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเหตุการณ์ยูเครนเนี่ยเราสามารถอำนวยความสะดวกให้พี่น้องคนไทยที่อยู่ในยูเครนออกมาได้หมดแล้วนะครับเหลืออยู่
อืม
ยี่สิบ กว่าคน
ครับ
ที่ที่ยังประสงค์ที่อยู่ต่อกับครอบครัว
อืมครับ
ในในยูเครน
อืม
นะครับนอกจากนั้นเรื่องของการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการเฝ้าระวังผลกระทบ
ครับ อืม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ครับ
โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจนะครับทางด้านการค้าทางด้านการเงินทางด้านราคาพลังงาน
ครับ อืม ครับ
ครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
อืม นะครับ คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้คือภารกิจสำคัญของกระทรวงการต่างประเทศที่มีหน้าที่ดูแลคนไทยในต่างประเทศ และก็ที่สำคัญแสดงจุดยืนของประเทศไทยครับ เมื่อมีแผนที่ดีปฏิบัติตามแผน แล้วก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ภารกิจครั้งนี้นะครับจึงเป็นที่น่าชื่นชมที่ได้ดูคนไทยได้กลับบ้านด้วยความปลอดภัย แต่บทบาทของกระทรวงต่างประเทศนั้นยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ ยังเฝ้าระวังเฝ้าติดตามในหลายพื้นที่เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องคนไทยครับ ขอบคุณมากครับพี่หน่อยครับที่ให้เกียรติวันนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็โอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสคุยเรื่องลึกๆกับกระทรวงต่างประเทศอีกหลายแง่มุมนะครับที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณครับพี่หน่อยครับ
ครับ ครับ ต้องขอบคุณครับคุณวริชนครับปูครับ
ครับ คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวที่นำมาฝากในสัปดาห์นี้นะครับบทบาททางการทูตของไทยในกรณียูเครนครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ